ยียบเบรก
เหยียบเบรกนี่นะ
แล้วกดปุ่ม start ตรงนี้ได้เลยครับ
อ๋อโอเค
ตรงนี้จะเป็นปุ่ม push start กับ stop
อืม แล้ว
โอเค ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ระบบแอร์ก็จะทำงาน
อืม
นี้ การปรับแอร์นะครับพี่สามารถปรับ โดยที่กดปุ่มตรงนี้
อ่า
พัดลม อ่า สามารถปรับอุณหภูมิได้เลย
อืม
อืมหรือว่าจะปรับ เบอร์ของพัดลมได้ตรงนี้ อืม
อืม อ๋อความแรง
ใช่ครับ
อ่า
ปรับได้ถึงเจ็ดระดับ
อ่า
หรือถ้าหากว่า ต้องการปรับแบบ auto ก็ได้แค่กดปุ่มนี้ครับ
อืม
อืม มันก็จะปรับ auto
อืมอืม
ตรงนี้จะเป็นปุ่มคีย์ลัดต่างๆ จะเหมือนกับรถ standard ทั่วไป
อืม
auto air off on air ไล่ฝ้า โหมดในการขับขี่ อ่า โหมดในการขับขี่จะมีอยู่
อืม
สาม โหมดนะครับ Eco Normal Sport
ต่างต่างยังไง
Eco จะเป็นโหมดประหยัดครับ
อ่า
แต่ถ้าหากว่าเป็นโหมด Normal เนี่ยจะเป็นโหมดธรรมดาทั่วไป
อืม
โหมด Sport ก็จะให้ ทรงสปอร์ต เหมือนรถสปอร์ตเลย
อืม
เวลาเร่งแซงต่างๆ
คือปกติที่เราใช้กันตามท้องถนนนี่คือโหมดอะไรนะ
อ่า จะเป็นโหมดของเกียร์ต่ำ ถ้าหากว่าเร่งแซงอะไรแบบนี้ครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
โหมดสปอร์ตจะให้ความรู้สึกคล้ายๆกัน
อืม
แต่คือรถน้ำมันกับรถไฟฟ้าเนี่ย รถไฟฟ้าจะไม่ต้องรอรอบ
อ่า
รถน้ำมันจะต้องรอรอบใช่ไหมครับ
อ๋อมันมันขึ้นเร็วกว่าเหรอ
ใช่ครับผม คือพลังงานมันส่งโดยตรงไปยังมอเตอร์
อ๋อ อืม
อ่า โหมดในการขับขี่นะครับที่สามารถปรับได้ตลอดเวลา ไม่จำเป็นว่าต้องหยุดรถ อ่า อันนี้ผมสวิตช์ขึ้นเป็นโหมดสปอร์ต สวิตช์ไปเรื่อยๆได้เลยครับ Eco Normal Sport
อืม เราปรับตรงนี้
อืม ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
อืม
ปกติก็จะ normal อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า โอเค
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการ regen พลังงาน
อืม
อ่า มันจะมีแค่สองระดับ จะมี standard กับ High แค่นั้นแหละครับ
อืมต่างต่างยังไง standard กับ high
Standard ก็คือจะ regen ได้น้อยกว่า High ง่ายๆ
อ๋อ
อ่า High เนี่ยจะ regen ได้เยอะ
อืม
เวลาแบบเราลงเขาแล้วเหยียบเบรกบ่อยๆ
อืมกรณีกรณีเราลงเขา
มันก็ ใช่ครับผม
อ๋อ
อ่า
มันจะมันมันจะ regen พลังงานเข้าแบตอีก
ใช่ครับผมแต่ถ้าหากว่าขับที่พื้นราบปกติเนี่ย
อ่า
แนะนำเป็นโหมด standard ดีกว่า
อืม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 
อ่า อันนี้ก็จะเป็น auto brake hold ครับ auto brake hold ก็เหมือนเวลาเราเหยียบเบรกติดไฟแดง เราเหยียบเบรกสุดใช่ไหมครับ เราถอยเท้าออกจากเบรก
อืม
มันก็จะเป็นเหมือนกับ auto ที่ค้างเบรกเอาไว้
อ๋อคือเราเราเราไม่ต้องเหยียบเบรกค้างว่าง่ายเรากดปุ่มนี้แทน
แต่ถ้า ใช่ครับผม ถ้าหากว่าต้องการไปเราก็แค่แตะ คันเร่ง
ตัวนี้มันก็จะขึ้นมาเองอ่ะ
อ่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการเปิดโหมดไว้เลย เปิดปิดได้
อ่า โอเค
อันนี้ แต่ถ้าหากถ้าหากว่าต้องการเปิดใช่ไหมครับ ต้องขับ ไปก่อน
อ่าโอเค
อันนี้ก็จะเป็น blind spot อืม blind spot นะครับ มันก็จะขึ้นสีส้มๆ ตรงกระจกมองข้าง
อืม
ให้ระวังเวลารถมาทางด้านหลัง
อ่า
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์การชน ด้านหน้าด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉิน
อืม
ตัวนี้จะเป็น volume เสียงครับ หรือว่าสามารถปรับผ่านพวงมาลัยก็ได้ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ
อ่า
ด้านขวาจะเป็นพวกสตูดิโอ การปรับเสียงต่างๆ โหมดในการโทร อ่า แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นโหมดในการขับขี่อัจฉริยะ พวก Adaptive Cruise Control Lane Keeping Auto Pilot สามารถปรับความต่ำความความใกล้ความไกลได้ตรงนี้
อืม
ตรงนี้จะเป็นการสวิตช์หน้าจอแนวตั้งแนวนอนนะครับ
อืม อืม
อ่า ปรับได้ตลอดเวลาครับผม
อืม
ส่วนตรงนี้จะเป็นกล้องรอบคัน สามารถกดดูได้ตลอดเวลา
โอ
คันนี้จะมีกล้อง
้
สาม ดี ด้วยนะครับ
โอ้ชัดนะ
ชัดครับผม
อืม
ชัดมากกล้อง สาม ดี ของ BYD
อืม
อืม หรือว่าจะกดออกและเลือกมุมที่เราต้องการดูได้
อืมอืม
อ่า
อืม
กดออกกดดูได้ตลอดครับ ถ้าหากว่าเราต้องการกดออกก็แค่กดอีกครั้งหนึ่ง หากเราต้องการดูก็แค่กดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แค่นั้นนะครับ โอเค
สิ่งที่ควรรู้ก็ประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้ ใช่ครับ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ทางด้านขวาเหมือนรถ
อ่า อ่าก็
น้ำมันปกติทั่วไปเลย
ตบขึ้นตบลงปกติอ่า
ใช่ครับผม ส่วนที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านซ้าย
อันนี้ก็ปัดน้ำฝนอ่าโอเค
ส่วนหน้าจอตรงนี้เนี่ยจะแสดงผลในเรื่องของอัตราเร็ว
อืม
อัตราเร็วจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนระยะทางที่วิ่งได้จะอยู่ตรงนี้ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้
อ๋อ สี่เจ็ดแปดกิโลเมตรใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่าแบตเตอรี่เก้าสิบเก้า
ใช่ครับ
อืม
ส่วนตรงนี้จะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองพลังงาน เวลาเราเหยียบเยอะๆ มันก็จะสิ้นเปลืองเยอะแต่ถ้าหากว่าเวลาเราถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ย
อืม
ที่เห็นว่ามันติดลบเนี่ย เพราะว่ามีการหน่วงพลังงาน
อืม อื
อ่า มันเลยติดลบโอเคครับผม
ม อืมอืม
ตัวนี้จะเป็นลมยาง
อืม
ทุกๆทั้งสี่ล้อเลย
อ๋อลมยางก็แสดง
ใช่ครับเป็นจุดเซ็นเซอร์
อ่า
ทั้งอุณหภูมิแล้วก็ลมยาง
อันนี้ก็ สิ่งที่เราควรรู้ว่าง่ายนะ
ใช่ครับผม ตัวนี้จะเป็นแอร์
เกียร์ก็
เกียร์เนี่ยจะดีไซน์เหมือนเกียร์ของเครื่องบินนะครับ
อ่า
แค่กด unlock ด้านข้าง ผลักไปผลักไปด้านหน้าก็จะเป็นเกียร์ R
อืม
ผลักเข้าหาตัวเราจะเป็นเกียร์ D
อืม
เวลาเราสวิตช์เกียร์แบบนี้เนี่ย เบรกมือจะปลดอัตโนมัติ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการจอดใช่ไหมครับ
อืม
เราแค่กด P Park จอดตรงนี้
อ่า
เบรกมือมันก็จะดึงอัตโนมัติ
อ๋อ
เบรกมือจะอยู่ตรงนี้นะครับ เบรกมือเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้
เราแค่กดตัวนี้
ใช่ครับ เบรกมือจะดึงเข้าอัตโนมัติแต่ถ้าหากว่าเราต้องการไป
อ๋อ
สวิตช์ขึ้น สวิตช์ลง เบรกมือก็จะปลดอัตโนมัติเหมือนกัน
อืมอืม อืม
อืม
โอเค ก็น่าจะแค่นี้ป่ะหรือหรือหรือมีอะไรอีกไหม
ใช่ครับผม มีแค่ซันรูฟครับผม
อ่าอ่าลองให้ดูหน่อย
อ่า อันนี้จะเปิดม่าน อันนี้จะปิดม่าน
อ๋อ
อ่า แตะหนึ่งครั้งเปิดให้สุดได้
อืม แต่หนึ่งครั้งเปิดสุด
ใช่ครับผม
อ่า
อืม หรือว่าต้องการเปิดซันรูฟก็สามารถเปิดได้ครับ แค่แตะหนึ่งครั้ง
อ่า
อืม อืม
อืม
อืม ในสุดแล้ว แต่ถ้าว่าต้องการปิดก็ปิดได้เหมือนกัน
เปิดกับปิดก็มีแค่นี้
ใช่ครับผม
อ่าโอเค
แยกกันเลย ม่านกับซันรูฟ อืม
อืม
โอเคครับ อืม
คราวนี้ที่เห็นเขารีวิวเขาบอกว่ามันมันสั่งซันรูฟผ่านไอ้นี่ได้เหรอสั่งด้วยเสียง
ผ่านเสียง
อ่าลองลองให้ดูหน่อยดิมัน
Hi บี วาย ดี เปิดซันรูฟ Hi บี วาย ดี
ฉันยังอยู่นี่
เปิดซันรูฟ เปิดซันรูฟ
อ๋อเออนึกว่า Siri ไม่รู้เรื่อง สรุป Siri รู้เรื่องนะอืมอ๋ออ่ะสั่งมันปิด
Hi บี วาย ดี ปิดซันรูฟ
ขออภัยอีกครั้งได้ไหม
ปิดซันรูฟ
ช่วยพูดอีกครั้งได้ไหม
ปิดซันรูฟ
ขออภัยฉันคิดว่าฉันไม่เข้าใจ
ปิดซันรูฟ Hi บี วาย ดี Hi บี วาย ดี Hi บี วาย ดี
มันงอนหรือเปล่า <laughs> เออ
ปิดซันรูฟ
ขออภัยอีกครั้งได้ไหม
อ่าไม่เป็นไรเราเรา manual ได้ไหม
สั่ง ใช่ครับ แมนนวลก็ได้
อ่าโอเคโอเค
อืม
อันนี้พอพอพอคร่าวๆ